ครอว์ฟอร์ด สเปน ใกล้จะบรรลุข้อตกลงแล้ว เทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด และเออร์โร สเปนจูเนียร์ใกล้จะปิดข้อตกลงสำหรับการต่อสู้ที่รอคอยมานาน โดยล่าสุดมีรายงานข่าวมาจากแดน Rafael เขาได้โพสต์ในทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของเขา เกี่ยวกับเรื่องของครอว์ฟอร์ดและสเปนจูเนียร์ แหล่งข่าวของเขาได้บอกว่า ข้อตกลงสำหรับสเปนจูเนียร์และครอว์ฟอร์ดใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว การต่อสู้มีกำหนดในวันที่ สิบสอง หรือ สิบเก้า พฤศจิกายน อาจจะเป็นที่ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา และหลังจากนั้นก็มีการสัมภาษณ์เทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด โดยครอว์ฟอร์ดได้กล่าวว่า ผมมั่นใจว่าการต่อสู้ของผมกับสเปนจะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปีปฏิทินปัจจุบัน ใครก็ตามที่ชนะการต่อสู้ จะได้ยืนบนจุดสูงสุดที่รุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์อย่างแน่นอน ครอว์ฟอร์ดได้กล่าวทิ้งท้ายอีกว่า ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมรู้สึกตื่นเต้นกับมัน ผมไม่สามารถรอจนกว่าสัญญาจะลงนาม ผมรอช่วงเวลานี้มาทั้งชีวิต นอกจากนี้เทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดยังอธิบายถึงความสำคัญที่เขาต้องขึ้นต่อสู้กับทางสเปน มีความสำคัญต่ออาชีพการงานของเขา ไม่ใช่แค่การก้าวกระโดดในด้านคุณภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องส่วนตัวอีกด้วย มันอยู่ตรงนั้น มันเป็นเรื่องนั้นจริงๆ ผมรู้จักตัวเอง ผมรู้ว่าผมรอเวลานี้มาทั้งชีวิต และเพื่อแสดงว่าผมเป็นใคร ผมต้องยืนบนที่สูงสุดในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ เทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดกล่าวนั่นเอง